สิบอันดับวันนี้พาไปดูสิบเหตุการณ์แปลกๆฮาๆที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในวงการ motorsport ดีที่ในปัจจุบันมีการบันทึกเหตุการณ์แข่งขันไว้มากมาย เราเลยได้เห็นเหตุการณ์แปลกๆฮาๆแบบนี้เกิดขึ้นครับ อันดับที่ สิบ drift เข้า pit แบบมีสไตล์ ในระหว่างการแข่ง Monster Energy NASCAR Cup Series ปี สองพันสิบสอง รถของแบรดคาซาวสกี้มันเสียอาการครับ เอาจริงๆ ผมใช้พวงมาลัยขวาเนี่ย ดีที่มาจอดใน pit ได้พอดี ทีมช่างก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ทำงานกันตามปกติ น้องๆ เก้าห้าสองหมื่น ล้นช่างแม่ง อุ้ยหก แต่ตอนออก pit นี่อย่างเท่เลย เขาสามารถแข่งขันต่อได้และไม่มีการหักคะแนนแต่อย่างใด เพราะถือว่าจอดรถอยู่ในพื้นที่ของ pit ครับอันดับที่ เก้า เบรกไม่อยู่ ยังอยู่กับตาแบรดคนเมื่อกี้ครับ แต่รอบนี้ในจังหวะเข้า pit เขาเบรกไม่อยู่ ทีมช่างเจ้ากรรม เลยโดนงัดขึ้นมานั่งบนฝากระโปรงคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งกลิ้งไปอยู่กับพื้น ดีที่ความเร็วไม่สูงมากและใส่ safety เลยไม่มีใครเป็นอะไร ส่วนยางหน้าที่หิ้วมาก็กระเด้งกระเด็นกระดอนไปเลยครับ ทิ้งฉันไว้ อะไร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  เหตุการณ์นี้ทำให้เห็นความสำคัญสำหรับหมวกกันน็อกของทีมช่าง เพราะเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ครับ
Us here, but I just wonder if he's using so much brake that the brakes didn't work the way he was anticipating them to.
อันดับที่ แปด หลงทางนิดหน่อย ดับเบิลยู อาร์ ซี ปี สองพันสิบเจ็ด คริส มิก จากซีตรอง ทำเวลามาเป็นที่หนึ่งในสนามแรลลี่เม็กซิโก แต่แล้วอุบัติเหตุก็เกิดขึ้น รถของเขาหลุดออกมานอกเส้นทาง และดูเหมือนเขาจะหลงนะครับ ขับวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ดีที่แกหาทางกลับมาถูก และไม่น่าเชื่อว่าจะชนะ stage นี้มาซะด้วยสิ แถมเร็วกว่าอันดับที่สองมาถึง สิบสามจุดแปด วินาทีอ๋อ นี่คือไปอ้อมมาเพื่อต่อเวลาให้ใช่ไหม อันดับที่ เจ็ด ระบำมอเตอร์ไซค์ อุบัติเหตุเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ครับ และบางครั้งก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ รถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันเกี่ยวกัน แล้วก็หมุนอยู่อย่างนั้น หมุนอยู่เกือบนาทีครับ แต่คนขับสองคนนี้ก็พยายามไปแยกรถครับ แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ จนสุดท้ายมันก็หลุดออกจากกันเอง แม่จะสงสารก็สงสาร จะฮาก็ฮาครับใครมันจะไปคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น ส่วนตานักแข่งหมายเลขหกที่โดนชนนี่ก็ถึงก็บอกบายบอกบุญไม่รับกูขอกลับแล้วกูไม่แข่ง อันดับที่หก ยกล้อไปเลย ในการแข่ง เอ็น เอช อาร์ เอ Funny Car ปี สองพันสิบหก รถของครูซเพเดกอนมันเกิดอาการหน้าลอยจนยกขึ้นมาเลยครับ แต่ยังสติดีครับ แกเลยขับต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ยังชนะมาได้ด้วยความเร็วสูงถึง สองร้อยสิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว อันที่จริงไม่ใช่อะไรหรอก อยากโชว์กล้ามหน้าท้องน่ะ ใจเกเร อันดับที่ห้า ไม่พอใจในบริการ จอดตรงปักหมุดครับพี่ ในระหว่างการแข่งคอสตาริกามอเตอร์ไบค์แชมเปี้ยนชิพมีนักขับสองคนบังเอิญเกี่ยวกัน แล้วมันอะไรยังไงไม่รู้ กูมาอยู่ท้ายรถมึงได้ไงเนี่ย ไม่รู้ว่าแกเขินหรือยังไงครับ ลุกขึ้นมาได้ก็ซัดไปเปี้ยงหนึ่ง ไอ้คนขับก็งงเลยครับ งงแรกคือมึงมาได้ยังไง งงสองคือมึงต่อยกูทำไมเนี่ย พอตั้งสติได้เลยวิ่งไปซัดคืนครับ ผลจากการกระทำของทั้งคู่เลยทำให้ติดโทษแบนห้ามแข่งรายการนี้ไปเลยสองปีเต็ม จบเจ้าไม่เล้าหรือ ไม่อะมวยป่ะ อันดับที่สี่ คนจบ รถไม่จบ dirt bike กับการกลิ้งเป็นเรื่องปกติครับ แต่ที่ไม่ปกติคือมอเตอร์ไซคันนี้อยู่ดีๆมันก็วิ่งต่อไปเหมือนมันมีชีวิต ใครจะห้ามก็เอาไม่อยู่ มันมอไซค์ผีสิงชัดๆ ส่วนสาเหตุนี่คาดว่ามาจากคันเร่งค้างหลังจากล้มไปเมื่อกี้นี่แหละครับ เหมือนม้าพยศเลยอ่ะ ติดต่อ Star Command เรียกคาวบอยมาหน่อยสิ อันดับสาม ทิ้งไว้กลางทาง ไฮลักซ์เป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทน อย่างกับมันไม่รู้จักคำว่าพัง อย่างอันนี้เขาเอาไปจอดบนยอดตึกครับ แล้วก็ถล่มตึกแม่งซะ แล้วก็ไปคุยคุยซากมา ปรากฏว่ามันยังสตาร์ทติดอยู่เฉยเลย รถผีสิงชัดๆ ผมอยากจะให้มันพังเพื่อผมจะได้บอกเมียและซื้อรถคันใหม่ซะ แต่ในการแข่งดาก้าแรลลี่ปี สองพันสิบแปด ไฮลักซ์ของอาเลฮันโครยาโคปินีก็ขาดใจตายระหว่างวิ่งข้ามเนินทราย หัวปักคาพื้นอยู่อย่างนั้นเลย อ้าว บทจะตายก็ตายก็โง่อย่างนี้เลยนะ โอ้ย เอาออกมาเข็นก็เข็นไม่ติดเนี่ย ทำยังไงก็ไม่ติดเนี่ย โอ้ย ทำยังไงดี เอ้ย ทิ้งไว้ตรงนี้มันก็เลย เฮ้ย อันดับที่สอง หมออ้อยเป็นเหตุ อันดับที่สองไม่ได้เกิดขึ้นในสนามครับ แต่เป็นช่วงพบปะสื่อมวลชนของเหล่านักแข่ง เอฟ วัน ในปี สองพันสิบเก้า นักข่าวถามไปยังเลวิส แฮมิลตันว่าในฐานะนักแข่งชาวอังกฤษ ถ้าเทียบกับความสำเร็จแล้วคุณน่าจะทำได้ดีพอๆกับไนเจลแมนเซลเลยนะครับ แต่ทำไมดูเหมือนแฟนคลับของคุณจะดูไม่เนืองแน่นเท่าไนเจลเลย เลวิสแกก็ตอบไปแบบหล่อๆตามสไตล์ครับ เออเออก็ผมก็มีพ่อแม่ที่เป็นคนคอยสนับสนุนนะครับ blah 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 น้องแลนโดที่นั่งอยู่ข้างๆก็เลยกระซิบว่าอาจจะลองไว้หนวดดูไหมพี่ คือตาไนเจลแมนเซลเนี่ยแกหนวดงามเป็นเอกลักษณ์ครับ ลิวิสก็เลยคิดตามไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ตอบไปว่าจริงๆแล้วเขาก็ลองดูอยู่นะครับ แต่หนวดมันไม่ขึ้นนี่สิ แลนโดก็เลยตอบว่าผมก็เหมือนกัน อ้าวความฮามันเลยสตาร์ทครับ แล้วก็เริ่มฮาต่อเลยเมื่อแดเนียลริคาโดได้ยินสองคนนี้คุยกันเลยหันไปถามว่าแล้วหมอมึงขึ้นยังวะ คือก็ถามว่าหนวดไม่ขึ้นแล้วแหนดขึ้นหรือยังครับ พอนักข่าวเห็นอาการสองคนนี้แปลกๆเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น แลนโดก็เลยหลุดไปเลยครับ ฮาแตก ในที่สุดสองคนนี้เลยได้มาอยู่ทีมเดียวกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เรียกได้ว่าเป็นคู่หูคู่ฮาประจำซีซั่นไปเลย สรุปแหนดขึ้นยัง ยัง อันดับที่หนึ่ง ดับเบิลกบ ในระหว่างการแข่ง Porsche Carrera ครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในโค้งที่สาม และมีรถขึ้นไปซ้อนกัน เหตุการณ์แบบนี้ใครจะไปคิดว่ามันจะเกิดขึ้น แน่นอนครับ ไม่มีใครคิดแน่นอนว่ามันจะเกิดขึ้น งานนี้เลยต้องชะลอการแข่งและรีบเคลียร์รถทั้งสองคันออกจากสนามครับ ผมมีสองปอร์เช่ ดับเบิลปอร์เช่ จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ เหตุการณ์แปลกๆฮาๆจาก motorsport ทั่วโลก ก็ต้องบอกว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ แก้กองกิเลสทำตนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลอะไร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 เฮ้ย